อันกายข้าคือศาสตรา มีเหล็กกล้าเป็นโลหิต จิตเป็นแก้ว แผ่ป้องกันข้าศึกอย่างคลาดแคล้ว ทั้งไร้แวว ทั้งไร้พ่ายและไร้ชัย มือถือดาบท่ามกลางความโดดเดี่ยว และจิตแกร่งตีเหล็กกล้าบนเนินใหญ่ อาชีวะไม่ต้องการความหมายใด เพราะกายใจ ไร้ซึ่งแสงและศรัทธา ใช่แล้วล่ะ ฉันไม่ได้สร้างดาบ แต่ฉันสร้างโลกที่มีศาสตราวุธที่ไม่จำกัดขึ้นมา นี่เป็นเพียงเวทบทเดียวที่เอมิยาชิโร่สามารถใช้ได้
เขตแดนมายางั้นเหรอ แล้วจะไงล่ะไอ้ของพันนี้น่ะมันจะทำอะไรได้กัน
ไม่ต้องตกใจไปหรอก ของทุกอย่างที่นี่นะเป็นของปลอมทั้งหมดเลย แต่ก็ใช่ว่าของปลอมจะสู้ของแท้ไม่ได้นี่นะ ถ้าจะบอกว่าตัวเองอ่ะเป็นของแท้แล้วก็ลองเอาชนะของปลอมให้ได้ก่อนสิ จะไปแล้วนะ ราชาวีรชน อาวุธในคลังของนายน่ะมีพอไหมล่ะ
อวดดีจังเลยนะไอ้สุบะ
ฮะ
ทำไมหมอนั่นถึงได้ควบคุมศาสตราวุธได้นะ
ไม่รู้อย่างนั้นเหรอ นายนะมีสัตราวุธนับพัน คงจะคิดว่าตัวเองอ่ะคือจุดสูงสุดของวีรชนนาซิท่า แต่ว่านะ นายนะเป็นราชาไม่ใช่นักรบ การที่มีสัตราวุธมากมายอ่ะทำให้นายไม่ได้เชี่ยวชาญอาวุธชิ้นไหนอย่างช่ำชอง นายเองก็เป็นพวกครึ่งๆกลางๆไม่ต่างกับฉันหรอก
แกเป็นไอ้สวะที่โอหังเกินไปแล้ว ร่างของแกจะไม่เหลือแม้แต่เศษธุลี นี่ฉันจะต้องประแพ้ให้กับ ของปลอมเนี่ยนะ
นายน่ะได้เปรียบมาสู้กับสเวตคนอื่นแต่ไม่สามารถเอาชนะเมื่อต่อสู้ตัวต่อตัวได้หรอก มีอาวุธมากมายที่ไม่จำกัดจะมาสู้คนที่ใช้อาวุธเดียวจนชำนาญไม่ได้หรอก เพราะต้องสู้กับนายฉันเลยเตรียมสตาร์วุธไว้แล้วหมายความว่าฉันได้เปรียบกว่านาย9-1
แก แกนะแก แกนะแกไอ้หอกหักเอ้ย โถ่ย ไม่อยากจะเชื่อแล้วกูต้องมาเอาจริงกับไอ้เศษสะทุนอย่างมึงเนี่ย
อ่ะฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า โรไออัส ฮ่า
ยอมรับให้ก็ได้ ว่าแกในตอนนี้นะ แข็งแกร่ง
มาเห็นนี่ไปรอ